สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้ มาดึกหน่อยนะครับใกล้ๆสามทุ่ม สาเหตุที่ชาวนายังไม่ได้เงินไร่ละพันมาดูกันครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ โดยธนาคารธกสเอาออกมาเปิดเผย ผ่าน เฟซบุ๊ก ธนาคารธกสสาขาศรีสะเกษนะครับ เราจะแนบลิงก์ เฟซบุ๊ก ธกสศรีสะเกษไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ เขาบอกว่าการโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด นะครับ กรณีชาวนายังไม่ได้เงินนะครับกรณีที่หนึ่ง ข้อมูลยังไม่ถูกส่ง คือ ข้อมูลยังไม่ถูกส่งจาก กรมส่งเสริมการเกษตรมาธกสจึงยังไม่มีการโอน กรณี ข้อมูลยังไม่ถูกส่งก็คือ กรณีไม่มีเอกสารสิทธิ์เช่น พบทห้าเป็นต้น อันนี้ต้องรอ รอตรวจสอบผลวาดแปลงก่อนนะครับ รอตรวจสอบผลวาดแปลงก่อน ถ้ามีการตรวจสอบแล้วจึงจะมีการส่งข้อมูลมายังธกสจึงจะมีการโอนนะครับ สาเหตุที่ยังไม่ได้เงินก็เพราะตรงนี้แหละครับ อันที่สอง ข้อมูลยังไม่ถูกส่งมาธนาคารธกสเพื่อรับการโอนเงิน ก็คือกรณีปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งรอบในในแปลงเดิม อันนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบผลการวาดแปลงชาวนาไม่ต้องทำอะไรนะครับ คือ ทางกระทรวงเกษตรทางกรมส่งเสริมการเกษตรเขา กำลังดำเนินการอยู่ตรวจสอบก่อนนะครับ นี่จึงไม่จึงยังไม่ได้เงินนะครับ สาเหตุต่อมาครับ มีผู้ใช้เอกสารสิทธิ์มากกว่าหนึ่งคน คือกรณีมีเอกสารสิทธิ์ ใบเดียวกันเนี่ยแต่มีคนเอา เอกสารสิทธิ์ใบเดียวกันเนี่ยไปใช้ลงทะเบียน ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งคนอันนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบการวาดแปลงเหมือนกันเพราะนั้นข้อมูลจึงยังไม่ถูกส่งมาธกสธกสจึงยังไม่ได้โอนนะครับ ประเด็นต่อมากรณีข้อมูลยังไม่ถูกส่งมาธกสอีกประเด็นต่อมาก็คือ สถานะผ่านการประชาคมหลังวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกหก คือการลงทะเบียนต่างๆการลงทะเบียนปลูกข้าวของชาวนาทำถูกต้องตามขั้นตอนหมดแล้วแต่ว่าการประชาคม เพิ่งประชาคมผ่านหลังวันที่สิบห้าหลังวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกหกนี่อันนี้ข้อมูลยังไม่ถูกส่งมายังธกสธกสจึงยังไม่โอนเพราะฉะนั้น กรณีมีการประชาคมผ่าน หลังวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ข้อมูลจะถูกส่งในรอบถัดไป หมายถึงกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูล ชาวนาที่ประชาคมผ่านแล้วเนี่ยผ่านหลังสิบห้าพฤศจิกายนนี่ นะครับ ข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวจะถูกส่งไปธกส ในรอบถัดไป ซึ่งการส่งข้อมูลในรอบถัดไปเนี่ยเขาจะส่งประมาณวันที่ยี่สิบธันวา แล้วธกสจะโอนยี่สิบแปดธันวานะครับ เอากรณีที่สองนะครับ ไม่ได้เงินเหมือนกัน กรณีข้อมูลถูกส่งไป ธนาคารธกสแล้วข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวนี่ ส่งส่งไป กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยส่งไปธกสแล้วแต่ว่าธกสต้องตรวจสอบก่อน ถ้าตรวจสอบพบว่าไม่มีบัญชีออมทรัพย์ไม่มีบัญชีธนาคารธกส อันนี้ก็ยังโอนไม่สำเร็จเพราะฉะนั้น พี่น้องชาวนาท่านใด ที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกสต้องติดต่อเปิดบัญชีธนาคารธกสบัญชีออมทรัพย์ จึงจะได้เงินนะครับประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าว กรมส่งเสริมการเกษตรส่งไปธนาคารธกสแล้ว แต่บัญชีปิด บัญชีรับเงินมันถูกปิดบัญชีถูกอายัดบัญชีไม่เดินสะพัดหรือว่าบัญชีไม่เคลื่อนไหว อันนี้ชาวนาท่านนี้ก็ต้องติดต่อเปิดบัญชีออมทรัพย์กับธกสด่วนนะครับเปิดบัญชีใหม่กับธนาคารธกสด่วนนะครับ ที่มาดูทีนี้มาดูรอบการโอน ในครั้งต่อๆไปนี่ธกสจะโอนอีกเมื่อไหร่ การโอนรอบต่อไปนะครับ เมื่อธนาคารธกสได้รับ การส่งข้อมูลทะเบียนเกษตรกร จากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยต่อไปเขาจะส่งข้อมูลลงทะเบียนเกษตรกรชาวนาเนี่ยที่ ลงทะเบียนปลูกข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อย ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนี่เขาจะส่งให้ธกสทุกวันที่ยี่สิบหมายถึงธกสสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับ ทุกวันที่ยี่สิบและ ธกสก็จะโอนทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือน ยกตัวอย่างครั้งหน้านี่ กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่ง ข้อมูลวันที่ยี่สิบธันวาธกสก็จะโอนวันที่ยี่สิบแปดธันวา ครั้งต่อไปส่งวันที่ยี่สิบมกราคมหกเจ็ดธกสก็จะโอน ยี่สิบแปดมกราคมหกเจ็ดทำนองนี้นะครับก็จะมีการโอนทุกวันที่ยี่สิบแปด จนกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับเงินครบทุกรายนะครับ ซึ่ง จะโอนถึงยี่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดจะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เขาจะมีการโอนทุกวันที่ยี่สิบแปดทุกเดือนจนถึงยี่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ แต่ว่าถ้าชาวนาได้รับเงินครบก่อน ครบทุกรายก่อนก็ ไม่จำเป็นต้องโอนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนหกเจ็ด แต่ว่าตามแผนที่วางไว้ก็คือ โอนทุกวันที่ยี่สิบแปด ใครที่ยังไม่ได้รับเงิน ในช่วงที่ผ่านมาก็รอรับโอนรอบหน้า ยี่สิบแปดธันวาคมหกหกนะครับ